คำถ,ถามคือเราจะลดกามาลาคะเราจะลดการมาลาคะหรือการมาฉันทะทั้งหมดคือช่วงนี้อาจารย์คือผมเลิกกับภรรยาหยนึ่งปีแล้วก่อนจะเลิกผมรักษาสิ่งผ้าได้แต่พอเลิกแล้วความเหนา่มันโจมมันจงเตีรย์แล้วช่วงนี้เรื่องก,กับมาเรินะ่มจัชูแล้วกันอ๋อ <laughs> อ๋ <laughs> อ, <laughs> อมันเริ่มแล้ว <laughs> ใช่ไหมับเริ่ม <laughs> <laughs> กามันมมาอ่าันเริ่มเหงาเนาะพอเวลาเหงาก็เริ่มหงี่ทีนี้มันเริ่มมาเป็นช็อตๆแต่นะมาตามลําดับเลยนะยังไม่อยากไปไหนตาเบียร์กันเลยอาจารย์อาจารย์ไม่อยากช่วยดึงผมเลยมาขออาจารย์เราต้องเราต้องเข้าใจหลักหลักของการเสพกามหรือการอยากจะไปมีเพศสัมพันธ์เนี่ยมันไม่ได้ผิดในฐานะของคารวะเราสามารถทําได้แต่เราต้องทําภายใ,นใ,นาใต้ของศีลอย่าไปประพฤติผิดในกาม คืออย่าไปเอาของคนที่เขามีสามีแล้วเนี่ยมาเป็นของเราอันนี้ไม่ได้หรือการที่เราจะไปคบค้าสมาคมไปคบหากับใครก็ตามเนี่ยสิ่งสําคัญที่สุดคือเราต้องขออนุญาตผู้ปกครองเขาคือพ่อแม่ไปทำให้มันถูกต้องตอนนี้ถ้ามีการพูดคุยกันอยู่เราจะไปมีปติสัมพันธ์กับใครเนี่ยก็ต้องขอครอบครัวเขาขอคนที่เป็นพ่อเป็นแม่เป็นคนที่รักษาเขาอยู่ก็ต้องขอทีนี้ถ้าไม่มีเลยจะทํำยังไง วิธีการดับง่ายที่สุดคือมันยากมันต้องเจริญอสุภะอสุภะเนี่ยเป็นของที่เป็นของแบบต้านกันอย่างยิ่งกับพวกกามาราคะมันเป็นของที่แบบอยู่ด้วยกันไม่ได้ถ้าเจริญอสุภะปุ๊บเนี่ยไอ้ความรู้สึกทางเพศเนี่ยมันจะลดไปเลยมันจะดับไปแท,บ,ทบจะไม่เหลือด้วยซ้ําเพราะว่าอะไรเพราะมันจะขยักขยแงแต่คําถามคือเราพิจารณาอาสุภะเป็นไหมละ่ะ อ่าถ้าพิจารณาเเป็นเราก็ต้องพิจารณาอสุภะไม่ได้ผลเลยแกไม่ได้ผลแสดแงว่าเราพิจารณาไม่เป็นคือผมลอ,องพิจารณา6ขั้นตอนตั้งแต่เราลงไหา่ใจแล้วจนกระดูกเลืยผมเลยเป็นดินทุกอย่าง หรือว่าทั้งดื่น้ำลงไฟรือร่างกายทั้งหมดลองพิจารณาเลยไม่สแสดงว่ายังไม่เป็นผลถ้าพิจารณาถูกต้องต้องเป็นผลการพิจารณาโดยสัญญาแต่ไม่เข้าไปแทงตลอดอย่างดีด้วยทิฏฐิหรือความเห็นที่ถูกต้องย่อมไม่เกิดปัญญาเพราะนั้นมันไม่ต่างจากการท่องบทหรือเอาหนังสือมาเปิดอ่านมาไม่ต่างกันการพิจารณาอาสุภะต้องน้อมใจไปให้เห็นในความขยักขยันเกียรติชังนั้นเช่นอาจารย์ถามว่าถ้าเราเห็นซากศพนอนอยู่ตรงเนี้ย แล้วไส้มันปลิ้นออกมาทะลักออกมามีเลือดไหลแล้วในขณะนั้นเนี่ยเนื้อก็ยุ่ยออกเต็มไปหมดคนบริเหตุเ็เห็นไหมเนื้อฉีกลุ่ยขาดแล้วตาก็ถลนในความเป็นสภาพสร้างศพในเวลานั้นถ้าเราเห็นตรงนั้นเราคิดว่าเราจะมีอารมณ์ทางเพศไหมยังไม่เห็นนะนั่งอย่างมันไม่เห็นเห็นไหมพอเวลามันไม่เห็นมันจึงมีอารมณ์ทางเพศแบบนี้พุ่งเกิดขึ้นรุนแรงเพราะเราไม่เห็นจริงตามนั้น อาจารย์ถึงบอกว่าถ้าเราเห็นผู้หญิงคนหนึ่งสวยมากแล้วปรากฏว่าเราชอบมากอยากมีปฏิสัมพันธ์กับเขาจูจูดเดินออกไปเมื่อกี้ชอบมากเลยนะรถชนขาหาักไปข้างหนึ่งสมองไหลเละออกมาตาทะลักปากฉีกไส้ทะลักถ้าเราเห็นสภาพนั้นเรายังจะอยากเสพกรามกับคนนั้นอยู่ไหม ย่อมไม่อยากแล้วถูกต้องปะเพราะมันเห็นโดยความเป็นจริงว่าร่างกายมันเสื่อมสลายแตกทําลายไปเป็นปรธรรมดาไอ้สิ่งที่เราเคยเห็นว่ามันเป็นของสวยของงามมันไม่ได้สวยงามจริงมันเป็นแต่เพียงการหลอกลวงในทางกลับกันถ้าในโลกนี้มันเป็นแบบนี้ได้อันนี้อุปมาผู้หญิงคนเดิมสวยมากเหมือนเดิมอยากได้เหมือนเดิมปรากฏว่านั่งอยู่5นาทีแก่เลยเดี๋ยวนี้จากอายุ20สาวออ,อ,อเปลี่ยนเป็นอายุ90เขียวตรงนี้เลยนะ เอาไหมไม่เอาอ้าวทำไมไม่เอาล่ะคนเดียวกันน่ะคนเดียวกันเลยนะทำไมไม่เอาคนเดียวกันนั่งอยู่ต่างกันแค่ห้านาทีแล้วก็เหี่ยวย่วนลงไปเฉย ถ้าเรามองสภาพตามความเป็นจริงเราไม่เอาถูกต้องปะนั่นเรียกว่าการเห็นตามความเป็นจริงเห็นอะไรเห็นเดินหน้าไปเลยว่าคนเนี้เดินสู่ความเสื่อมยังไงได้บ้างถ้าเราสามารถปรุงแต่งจิตทุกครั้งที่เห็นผู้หญิงแล้วจิตนาการว่าเขาเนีเ่ยเน่าเฟเสื่อมสลายแต่ทําลายมีความเหี่ยวความย่นยังไงได้บ้างเราจะตัดการมาราคาออกได้แต่ปัญหาเวลาเรามองผู้หญิงเราไม่มองแบบนั้นเรามองผู้หญิงเรามองโอ้มันสวยงามจเจลเอวมันคลอดนมมันโตสะโพกมันถาย มันอยากจะไปมีปฏิสัมพันธ์อยากจะจับตัวนั้นอยากจะทำตัวนี้มันเห็นหมดตามนี้ใช่ไหมมันจินตนาการเพราะเราไม่ตัดความคิดตัวนี้ออกไงพอเวลามันตัดไม่ได้มันก็พุ่งขึ้นในใจกระแสตัวนี้มันก็ยิ่งรุนแรงขึ้นรุนแรงขึ้นจนที่สุดเราก็เริ่มรู้สึกอยากจะมีในสิ่งนี้ขึ้นมาอยากจะเข้าไปสยบมัวเมาในมันอยากไปเสพกามในมันเห็นไหมนี่แหละมันเป็นราคาคือความกำหนัดอย่างยิ่งในสิ่งใดสิ่งหนึ่งเพราะเราไปนึกคิดติึกถึงสิ่งนั้นด้วยอำนาจในความเพลิน ดังนั้นเวลาเราเห็นผู้หญิงเนี่ยเราต้องจินตนาการแล้วมันมีความเหี่ยวยังไงไปหาวิธีการดูความเหี่ยวมาไปเจอไปดูเวลาดูผู้หญิงเนี่ยอย่าไปดูผู้หญิงสวยๆให้ไปดูผู้หญิงแก่ๆอายุ8ป90ิบเก้าิบเวลาไปดูผู้หญิงอย่าไปดูผู้หญิงนมตั้งเต้าให้ไปดูผู้หญิงนมเหี่ยวลากพืนให้ไปดูแบบนี้คือไปดูคนแก่ไปเห็นคนแก่ที่ไหนไปดูภาพก็ได้ภาพเก่าๆนี้อินเตอร์เน็ตกูเกิลนี้เห็นเยอะแยะไปดูเลยสภาพแก่ๆแล้วลองจินตนาการเสพการแบบคนแก่ดูมันจะรู้สึกยังไง ลองดูซิมันจะรู้สึกยังไงบ้างเนี่ยลองดูการมาลาค้ามันจะตีขึ้นมาไหมจะคิดว่าคงไม่ตีนะมันคงรู้สึกเหี่ยวเหี่ยวย่นลงไปตัวนั้นอนะต่อหน้าต,ต่อตามคงแข็งขึ้นไม่ได้นะถูกต้องป่าเพราะอะไรมันโดนมันเห็นจริงๆแต่เพราะเราไม่ปรุงแต่งตามความเป็นจริงมาเลยไปเห็นจริงๆไม่ได้เพราะวิธีการคือเราเห็นตรงหน้ารู้สึกยังไงต้องเปลี่ยนความรู้สึก อย่าไปเอาความรู้สึกที่อยากไปเสพกับเขาต้องเปลี่ยนความรู้สึกจากเสพเนี่ยจากเสพเขาไปเสพคนแก่แทนพิจารณาเลยทีนี้มันก็จะหมดความอยากไง นี่แหละปัญหามันยากตรงนี้คือเราต้องปรุงแต่งให้มันเห็นจริงๆอ่ะตามความรู้สึกอึดอัดขยขแขยงเกียดชังในสิ่งนั้นอย่างเงี้ยเพราะนั้นเวลาพระเจ้าเลยบอกว่าอกุศลเวลามันเกิดแล้วเนี่ยต้องลิละให้เร็วลละให้เร็วด้วยการเอากุศลเนี่ยไปพิจารณาแทนก็คือไปพิจารณาความความไม่งามของมันอ่ะพิจารณาความเสื่อมความเหี่ยวความย่นความเสื่อมสลายความแตกทําลายความทนอยู่ไม่ได้ความตั้งอยู่ไม่ได้นานเนี่ยต้องพิจารณาตัวนี้เห็นชัดเมื่อเห็นชัดการมาลาคัจฉะไปเจ้าก็ถามถามเดี๋ยวมา หน้าที่เราคือพิจารณาซ้ำๆเดี๋ยวพิจารณาแบบนี้ไปเรื่อยนะทีนี้จะเริ่มขยขยงขยายเลยทีนี้เห็นอะไรก็ขยายไปหมดเพราะเวลาเห็นหน้าผู้หญิงที่สวยมันจะจินตนาการเป็นความแก่หมดเลยเพราะอะไรมันชินในการจรินตนาการทีนี้ก็จะไม่รู้สึกอะไรมันก็จะเบาลงเบาลงแต่ว่ามันดับไปไหมมันยังไม่ดับไป,ปร้อยเปอร์เซ็นต์มันมันกดไว้ฝึกอย่างเงี้ยฝึกซ้ำๆแล้วก็อย่าลืมจเจริญอาณาปณสตทิทีนี้อาณาปณสติเนี่ยถ้าเรายังไม่ได้ฌานก็ระงับไม่ได้อีกเพราะการได้ฌานคือปฐมฌานเท่านั้นถึงจะสามารถดับตัวนี้้ได คือดับข้อข่าวหลบหลบก็เรียกว่าหาที่หลบอย่างอาจารย์เนี่ยสามารถหาที่หลบได้เพราะอาจารย์ยังมีโอกาสในการหลบไงเพราะนั้นเวลามันมีเพศมันมีอารมณ์ทางเพศเกิดขึ้นอาจารย์ก็หาที่หลบแล้วก็บวกกับการพิจารณาเดี๋ยวสักพักหนึง่งไปไปเห็นใหม่อารมณ์ใหม่ก็ดับเกิดก็เกิดขึ้นมาเมื่อเกิดเราก็พิจารณาตรงหน้านั้นเลยเพราะนั้นการทําสมถะวิปัสนาจึงต้องทําคู่กันไปตลอดเวลาเมื่อเราทําคู่กันแบบนี้มันจะเบาบาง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 งอเลือ่อจนที่สุดมันก็จะตั้งอยู่ไม่ได้ เมื่อตั้งอยู่ไม่ได้เดี๋ยวมันก็ขาดกระจายกระจอกไปเพราะนั้นเราต้องฝึกแบบนี้ซ้ำๆแรกๆเข้าใจมันยากมันยากมันจะแบบ มันจะเหี้อย่างนี yes. like. ้แหละเป็นเรื่องปกติเป็น anyway, น right? well, no. oh, yeah. so no, right. ีแไม่มีคนแก่บุ๊แเราก็ไปแอดคนแก่สิอย่าไปเข้ากลุ่มหญิงสาวสวยๆเราต้องไปเข้ากลุ่มนู่นนะบ้านพักคนชราอย่างเงี้ยผมให้เอไอเอชจีดีถามว่าโทษของการมีการมันไล่เป็นสีที่บกข่ออะไรกันเออมีการนั่นแหละเสียเงินด้วยเสียทรัพย์ด้วยเสียเวลาด้วยกันนั่นแหละมันก็ยงชนะไม่ได้หรอกสูรของการนะใช่เราชนะไม่ได้วิธีการคือเราต้องเอาพวกนี้ออกจากระบบเราให้หมด ในโทรศัพท์เราเราต้องดึงพวกนี้ออกถ้าเราไม่ดึงพวกนี้ออกเรียบร้อยเลยมันจะเห็นซ้ําๆไงเวลาเห็นทุกครั้งมันก็จะเกิดอารมณ์วิธีการคือไม่เห็นรู้ไหมทําไมพระพุทธเจ้าอ่ารู้ไหมทําไม,ไมพ่อแม่ครูบาอาจารย์ตามวัดป่าวัดเขาเนี่ยเขาไม่ให้ใช้โทรศัพท์เพราะอะไรเพราะมันจะไปดูแบบนี้แหละแล้วพระเสพการไม่ได้พระทําให้น้ําอสุจิเคลื่อนออกจากฐานไม่ได้นั่นหมายความว่าช่วยตัวเองไม่ได้ต้องอาบัตหนักมากเฉพาะพระนักคารวะทําได้ดังนั้นจึงไม่ให้ใช้ไม่ให้ใช้ไอตัวเนี้ยไม่ใช้โทรศัพท์เพราะอะไร พอเวลามันเกิดความอยากมากมันอดทนไม่ได้มันแบบอยู่เป็นปีๆอ่ะมันทนไม่ไหวนะเวลามันเห็นอะไรนิดนึงเนี่ยน้ำมันจะเคลื่อนออกเลยนะบางทีอ่ะเพราะอะไรกระแสกิเลสตัวนี้มันรุนแรงมากพอเรามาไปเห็นปุ๊กเนี่ยมันจะกระชากกันทีนี้แหละมันจะดึงออกจากตัวนี้ไม่ได้แม้แต่ไม่ดูแล้วนะมันจะเก็บไปเข้าห้องน้ําเลยจะบอกให้มันจะเก็บไปเลยไปอยู่ตรงไหนมันก็จะเก็บไปตลอดมันจะติดใจเพราะอะไรมันไปเห็นแล้ววิธีการคือต้องไม่เห็นแล้วเวลาอยู่นานๆนะจะบอกให้แค่ไปบินทบาทเนี่ย ไปบินทบาทแล้วไปเห็นนะแค่ไปเห็นผู้หญิงเนี่ยจินตนาการว่าเขาแก้ผ้าได้เลยแล้วจินตนาการในการเสพการมาเขาได้เลยเพราะว่ามันเขาเรียกอะไรมันหิวกระหายกับสิ่งนี้มากยิ่งไม่ปฏิบัตินะตายตายอย่างเดียวมันจะคุมตัวนี้ไม่ได้เลยเพราะมันจะรุนแรงไอ้ตัวเนี้ยรุนแรงที่สุดเลยแก้ยากที่สุดเลยตัวนี้หน้าที่เราคือทําไปแล้วคนที่ละได้คืออนาคามีถ้ายังไม่ใชอนาคามีไม่มีทางละได้โสดาบันก็ยังละไม่ได้โสดาบันก็ยังมีความอยากมีความหงีแบบนี้อยู่แต่เขาจะอยู่ภายใต้ศีลห้า จะไม่ทับผิดศีลห้าเขาจะพึงพอใจในสามีภรรยาของตนเขาไม่มีสามีภรรยาเขาจะไม่พึงพอใจในตัวใครแต่เขายังมีความชอบไหมยังชอบแต่เวลาเสพกามเขาจะไม่ร่วงประทุสลายถึงใครเขาจะช่วยเฉพาะตัวเขาเองเขาจะไม่สนใจกับบุคคลอื่นแต่ยังมีความสวยความงามในความติดใจยังมีความเพลิดเพลินเห็นได้ดูได้แล้วก็รู้สึกจินตนาการถึงสิ่งเหล่านั้นได้แต่จะไม่เข้าไปประทุสลายแต่เราคิดถึงประทุสลายไหม เราคิดว่าเขาไปเราไปมีเพศสัมพันธ์กับเขาอย่างนี้ไปจับไปคึงตัวนั้นตรงนี้ใช่ไหมอันนี้เรียกว่าประชุสลายแล้วโสดาบันในมโนกรรมจะไม่มีเรื่องนี้โสดาบันไม่มีโสดาบันจะมีแค่ว่ามองว่าสวยว่างามรู้ว่าสิ่งเหล่านี้ไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตนแล้วเขาสามารถทําให้เคลื่อนได้โดยที่ไม่เข้าไปทุสลายต่อหญิงหรือชายนั้นไม่เข้าไปประชุสลายแค่มองร่างกายแล้วเกิดความยินดีพอใจในสิ่งนั้นแต่ไม่เข้าไปประชุสลาย แม้แต่ในมโนกรรมก็ไม่ทำเพราะถ้ามโนกรรมทำได้การทำผิดศีลก็ยังทำเกิดขึ้นได้แต่พระโสดาบันเนี่ยผิดศีลไม่ได้อีกแล้วดังนั้นจึงขาดกันตั้งแต่ในใจเพราะนั้นเราต้องตัดใจให้ได้แบบนี้มันถึงจะไม่ลงมือกระทำทางกายได้ค่อยๆฝึกค่อยๆฝึกสาธุจ่า